กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพวกผม MidtionG นะครับ วันนี้อยู่ในเกมอ่า PlayPark Street Bus StreetBallers สักอย่างนะเออจำมันฮะรถ เล่นบาสอ่ะติดว่าบาสมากกว่า มันไม่ใช่ baller มันบาสอ่ะเออมันคือสตรีทบาสนั่นแหละนะ โอเค วันนี้มาพูดเรื่องเรา มีตัวละคร อ่ายังไงดี คือจะอัพตัวละครตัวละครยังไงก่อนยังไงกันดีนะเอาประมาณนี้คือเรื่องกับอัพตัวละครเนี่ยอย่างแรกคือคือเราต้องหาตัวละครก่อนครับนะเราต้องมีตัวละครก่อนหนึ่งได้จากการแจกฟรีอยู่แล้วเขาจะให้เรามาฟรีๆแล้วสามตำแหน่งนะครับนะ โอเคแล้วก็หาได้จากการร้านค้าครับ ผู้เล่น นี่เราก็เลือกซื้อได้เลยมันจะมีบางตัวนะครับที่เราสามารถซื้อได้เห็นไหมเนี่ยในราคา พันสองร้อย เพชรนะครับนะประมาณนี้ตัวอื่นก็ได้รับจากการสุ่มกาชาแล้วก็ เติมตังครั้งแรกอะไรประมาณนั้นนะมั้งอืม เนี่ยก็มีให้ซื้อครับก็ถ้าใครสายฟรีก็ซื้อตัวฟรีไปก่อนนะครับนะโอเค ทีนี้ และไอตัวพิเศษยังไงไอตัวนี้จะเป็นแพ็คเติมตังใช่ไหมอ่าใครเติมก็จะได้ครับแต่ตัวไอพวกรับ skin บอลเนี่ย คือจะได้จากการสุ่มอ่าไอพวกนี้ทั้งนั้นเลยนะครับนะสุ่มไม่ว่าจะเป็น สุ่มให้จนกว่าจะออกไอเนี่ยบอลตัวนี้ออกมานะครับนะนี่ตัวนี้แล้วก็เข้าร้านค้าไปแลกมานะครับว่าจะเอาตัวไหนตัวละครจะใช้สองนะครับชุดจะใช้หนึ่งนะแล้วก็ ป้ายก็จะใช้หนึ่งครับถ้า ใครไม่อยากได้ตัวละครเอาชุดไปก็ได้ครับชุดใส่มันเป็นชุดถาวรอยู่แล้วนะที่เหลือไปเลือก status เอานะครับนะ โอเคแต่ว่าเป็นแบ่งเป็นชายแบ่งเป็นหญิงนะ ก็ในการเขาไอ วงล้อเนี่ย เวลาเราเล่นไปครับมันจะมีการันตีด้วยนะต่อ เขาเรียก ต่อไอ จำนวนที่เรา ครบอ่ะการันตีคือหนึ่งวันคุณหมุนไปเลยสามร้อยรอบอะไรก็แล้วแต่คุณนะแต่การันตีคือหนึ่งร้อยครับหลังจากหนึ่งร้อยไปแล้วคุณก็จะได้ไอตัวเนี้ยบอลมาเพื่อเอาไปแลกซึ่งผมก็หมุนไปแล้วหนึ่งร้อยแล้วก็เพชรที่ใช้ก็ประมาณ สองหมื่น นะครับ สองหมื่นแปดพัน เพชรอะไรประมาณนั้นนะแถวๆนั้นแหละนะแต่แต่นะครับแต่ เอ่อ แรกๆครับคุณจะ ผมว่าน่าจะมีมั้งมีป่าวะเดี๋ยวดูก่อน อ่าไม่มีในนี้ไม่มีในนี้โอเคไม่มีไม่เป็นไรนะครับคือบางครั้งกิจกรรมเขาก็แจกไอ้พวกอะไรนะ ตั๋วไอ้สุ่มมาอยู่แล้วครับนะตั๋วมีสุ่มมีอะไรมั่งก็ช่วยๆบั่นทอนไปแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือหนึ่งวันอ่ะ หนึ่งวันเราจะสุ่มได้หนึ่งครั้งอยู่แล้วนะครับนะ ซึ่งเกมนี้หาเพชรก็ค่อนข้างง่ายอยู่ครับหนึ่งวันเราเราได้อยู่แล้วครับหนึ่งสุ่มนะครับนะก็ใช้เวลาร้อยวันก็จะได้ อ่าหนึ่งบอลครับใช้เวลาสองร้อยบันก็ได้อีกหนึ่งบอลนะครับนะประมาณนี้นะ แล้วก็มันจะมีแพ็คเด้งมาอีกครับนะว่าประมาณ ห้าจุดเก้าเก้า มั้งหรืออะไรประมาณเนี้ยเด้งมาอีกหนึ่งบอลนะครับนะหรือ อ่าเราเล่น อ่าถึงไอ้อะครับตรงนี้นะเมื่อเราเล่นไปเรื่อยครับจนเวลประมาณสี่สิบเราก็จะได้อีกหนึ่งบอลมาครับนี่ประมาณนี้ก็มีบอลเนี้ยเอาสายฟรีหาได้อยู่แล้วนะครับหนึ่งบอลนะครับนะระหว่างทางก็ได้พงได้เพชรมาครับก็เปิดสุ่มไปนะครับมาก็คือถ้าใครอยากจะเอาตัวละครใน อ่าส่วนของ ไอ้นี่นะ ที่จะแลกเนี้ย ถ้าจะตัวละครก็หนึ่งเลยคือเวลสี่สิบอ่ะได้หนึ่งบอลนะครับมาสุ่มตัวนี้อีก สองหมื่น ก็ได้หนึ่งบอลแล้วแค่นี้ครับง่ายๆก็ได้เอาทำแค่นี้ก็ได้นะครับนะคุณอาจจะ อ่า ในร้อยสุ่มของคุณเนี่ยคุณอาจจะใช้เพชรปนกับอ่าเปิดฟรีไปก็ได้เดี๋ยวมันก็ครบเองนะ ถ้าเราเล่น แค่เล่นร้อยวันก็ได้นะครับแต่ร้อยวันเนี่ยผมคิดว่าถ้าคุณเล่นหนึ่งร้อยวันนะแล้วคุณดองเพชรไปเรื่อยผมว่าเกินเกินเกินคำว่านี่นะ อาจคุณอาจจะสุ่มไปเรื่อยจนกว่าจะได้ไอ้ตรงนี้เปอร์เซ็นต์มาได้หนึ่งร้อยคุณก็ได้มาแล้วครับแล้วก็เวลสี่สิบแค่นี้ก็ได้ตัวละครมาแล้วอ่า พูดถึงหาตัวละคร อันนี้ไม่รวมพวกแพ็คเติมแพ็คอะไรมีอีกนะครับมาพวกแพ็คเติมแบบนี้ อ่าแพ็คเติมที่มีเป็นแพ็คสมุดตัวละครแบบนี้ไอ้ตัวนี้ก็อีกอย่างนึงนะครับนะแต่ส่วนใหญ่ถ้าไม่นับไปตรงแพ็คเติมที่เป็นอ่า Battle Pass อะไรเงี้ยก็จะหาได้พวกนี้ครับคือหาได้จากเติมเติมตังครั้งแรกนะครับนะครั้งแรกครั้งสองอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็หาได้จากการซื้อที่เขาเปิดให้นะครับนะเปิดให้ซื้อนั่นเองแล้วก็หาจากได้การสุ่มลูกบอลเนี่ยแหละนะครับนะโอเคพอคร่าวๆวิธีการหานะครับนะมาแล้ว นะเวท <laughs> อีกอีกแบบหนึ่งจะนับไหมไอหลวงพี่เท่ง ไอหลวงพี่เนี่ยอันนี้ก็ผมไม่ค่อยอยากนับเท่าไหร่เพราะมันเป็น มันเป็นตัวที่ มันต้องใช้ตังค์เยอะ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยอยากนับเท่าไหร่ก็เอาประมาณนี้แล้วกันครับที่พอจะหาง่ายๆนะครับเนี่ย นี่ ทีนี้เมื่อเราเล่นไปครับคือเราเล่นตัวละครตัวไหนอะยิ่งเราเล่นมากๆครับนะ อ่าอย่างยกผมยกตัวอย่างอีวาที่ได้ฟรีมานะครับใครเล่นครบตามกำหนดก็ได้ฟรีมาแล้วนะ อันนี้ ก็ถ้าเล่นไปเรื่อยครับมันจะมีความชำนาญผมเรียกความชำนาญกัน มาเรื่อยๆจนครบแหละนะครับนะครบตามกำหนดที่เราความชำนาญเมื่อมีความชำนาญครบแล้วเขาจะแจกไอตัวเหรียญตัวนี้มาให้ครับ เอส จี นะครับนี่ตามตำแหน่งที่เราเล่นนะ อ่า อ่านี่ก็เหมือนกันคือเราเล่นตำแหน่งไหนบ่อยๆครับมันก็จะได้มาเรื่อยๆนะอ่า point guard ที่ผมเล่นประจำผมก็ได้เนี่ยมาเรื่อยๆนะครับนะไอเหรียญนี่เอาไว้ทำอะไรนะครับนะเหรียญเนี่ยเมื่อคุณได้มานะครับ เมื่อคุณได้มานะให้คุณเข้าไปที่ห้องโถงนะครับนะแล้วก็ตำแหน่งเฉพาะไอเหรียญตัวเนี้ยจะเป็นตัวเอาไว้ใช้ในการอัปเกรดอ่าเขาเรียกว่าไง ตำแหน่งที่คุณเล่นนะครับนะโดยเฉพาะทางเรียกว่าเฉพาะทางเลยมากกว่าอย่างผมเล่น point guard เยอะก็จะได้เหรียญนี่มาแล้วก็อัพเวลไปเรื่อยซึ่ง แต่ละเลเวลเนี่ยครับนะมันจะให้ status เพิ่มขึ้นเรื่อยคืออย่างเช่นถ่าย ถ่ายเอฟเฟกต์ ขัดขวางเอฟเฟกต์ฝ่าวงล้อมคือเป็นเปอร์เซ็นต์มาให้เราเรื่อยๆครับยิ่งอัพเยอะยิ่งเก่งนะครับนะคือจะบอกว่างั้นมันก็เก่งนั่นแหละครับมันช่วยช่วยเล่นง่ายดีกว่านะอืมประมาณนี้ อ่าเนี่ยครับตำแหน่งผมก็จะพยายามเล่นให้ได้หลายๆแบบเพราะว่าการที่คุณอัพไอ้พวกนี้ครบครบครบเรื่อยๆนะครับนะจนถึงเกณฑ์ที่กำหนดตรงกลางมันก็จะพัฒนาครับนะ คือยิ่งพัฒนาเยอะมันก็จะให้ อี พี ตอนจัดอันดับมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เวลสี่นะครับนะ เอ่อ elite ทั้งหมดทุกตำแหน่งเราอะเลเวลสี่นะครับนะมันจะได้ไอ้ตัวนี้จะเป็นเวลสองทำให้ตัวนี้คือบวก อี พี ประสบการณ์ในจัด rank นะครับนะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เวลสามของไอ้ตัวกลางนี่นะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้หนึ่งร้อยครับได้เหรียญนะ เหรียญในแม็กจัดดับบวกหนึ่งร้อย อ่าช่วงที่สี่อ่ะช่วงเวลสี่เวลห้าหรือก็เวลหกตัวเนี้ยครับนะพวกเนี้ยจะเป็นข้างในคุณสมบัติอ่า status ถาวรเลยเพราะฉะนั้นก็พยายามเล่นหลายตำแหน่งนะครับนะ ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามเล่นหลายตำแหน่งนะครับนะหรือถ้าคุณจะเล่นตำแหน่งเดียวก็ได้ครับไอเหรียญพวกนี้มันสามารถเอาตำแหน่งอื่นมาแลกเปลี่ยน ได้นะแต่มันก็ใช้ค่อนข้างเยอะมากกว่านะครับนะก็ไอ้พวกนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อคุณมีตัวละครเยอะๆคุณมีตัวเยอะแล้วคุณเล่นเยอะๆหลายๆตัวมันจะได้เหรียญเนี่ยเฟ้อๆหน่อยนะครับผมคิดว่าอย่างนั้น นะแต่ ผมรู้ว่าทุกคนไม่ได้เล่นตัวไม่มีตัวละครครบหรอกนะเพราะฉะนั้นก็พยายามเล่นหลายตำแหน่งครับนะมันจะได้อัปเกรดง่ายๆประมาณนี้ผมก็เล่นประมาณนี้หลายๆตำแหน่งแต่อาจจะหนักไปทาง point guard นิดนึง อ่าโอเค ต่อไปพรสวรรค์ครับพรสวรรค์เนี่ยเดี๋ยวมันก็ เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะปลดมาให้อยู่แล้วครับก็มันจะเป็นเหมือน status เสริมที่ช่วยนู่นช่วยนี่ให้เรานะเราสามารถอัปเกรดได้อยู่แล้วก็เลือกให้มันตรงกันไม่ว่าจะเป็นพวกพลังงานนะครับฟื้นฟูพลังงาน ก็อัตราส่งบอลพลาดอะไรอย่างนี้มันก็แล้วแต่ตำแหน่งด้วยครับก็เลือกใช้กันนะครับนะ คือมันขึ้นอยู่ว่าเราถนัดแบบไหนด้วยนะครับนะเราเล่นการการเล่นแต่ละตัวละครเป็นแบบไหนครับอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ไม่ขอลงละเอียดมากนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่มันเป็น status เสริมเป็นเปอร์เซ็นต์เสริมอะไรช่วยนะครับนะแต่หลักๆอ่ะไอที่จะทำให้เราเล่นง่ายจริงๆคือต้องอัพตัวละครนะครับนะแล้วก็ อัพพวกเนี้ยเยอะๆหน่อยเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เพิ่มเยอะกว่าไออันนั้น นะครับนะ ไอพรสวรรค์เนี่ยมันจะช่วยในทางอ้อมอีกทีหนึ่ง นะครับนะแต่ก็มีประโยชน์นะแต่มันก็ต้องอัพนะครับนะอย่าลืมนะ มันต้องอัพนะไม่ใช่ว่าไม่อัพเลยนะครับนะอัพไว้ก็เป็นตัวช่วยนี่ โอเค ทีนี้นะครับมา อันนี้พูดถึงไอ้พวกนี้เราอัพกันอยู่แล้วนะครับพวกตัวละครสกุล skill เราอัพกันอยู่แล้วผมจะไม่พูดละเอียดมากนะมันอัพง่ายกว่านะครับนะอัพง่ายกว่าเรียกว่างั้นครับไม่ว่าจะเป็นความสามารถตรงนี้นั่นนะนี่ คุณเปิดเข้ามานี้ก็ได้เนี่ยอันนี้อัพเฉพาะสายนะครับเฉพาะทางก็อันนี้ก็อัพง่ายคงต้องอัพกันอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติเพราะ base พื้นฐานถ้าเปรียบเทียบไอ้พวกนั้นเป็นเปอร์เซ็นต์อันนี้คือ base เลย base พื้นฐานของตัวละครเลยนะครับนะ skill นะครับอันนี้ก็ สามารถอัพได้ก็ ก็ช่วยให้เล่นง่ายขึ้นนะครับนะประมาณนี้นะครับพยายามอัพด้วยนะ แต่ว่าไอตัว skill นะผมว่าอัพเหนื่อยหน่อยนะครับ <laughs> อ่ะมันมีให้เลือกใช้เยอะเป็นนิดนึงนะครับนะ แล้วแต่มันคืออยู่ที่สไตล์การเล่นแหละคุณจะใช้แบบไหนเยอะก็ประมาณนั้นนะครับ ต่อไปครับไออีกตัวหนึ่งที่ว่าสำคัญสำคัญในระดับหนึ่งก็คือ rune นะครับ rune จะเป็นตัวที่เพิ่ม status ให้เรานะครับนะ อ่าเหมือนถ้าใครเคยเล่น อาร์ โอ วี ผมก็คงไม่ต้องอธิบายมั้งนะอ่าแล้วก็มันจะมี rune พิเศษนะครับพวก rune แบบเนี้ยเนี่ยครับนะซึ่งไอ้ rune พิเศษเนี้ยจะหาได้จากการเปิดสุ่มนะครับนะ อ่านี่เปิดสุ่มเท่านั้นนะครับเท่านั้นเลยย้ำเลยเท่านั้นเลยส่วน rune เล็กๆปกติหาได้จากการซื้อครับเราสามารถซื้อได้นะครับหรือ เรา สามารถซื้อได้โดยการใช้ไอ้เพชรเหลืองเนี่ยนะครับนะซึ่งเพชรเหลืองก็หาได้จากการสุ่มเนี่ยครับนะแล้วก็กิจกรรม รายวันด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะโอเคแต่ส่วนใหญ่แล้วเราสุ่มฟรีทุกวันอยู่แล้วเกมนี้มีสุ่มฟรีนะครับนะเมื่อเราสุ่มครบ ตามจำนวนครับหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยเราจะได้กล่องเลือกนะครับย้ำนะครับกล่องเลือกรูนมาเราสามารถเลือกรูนทุกแบบเลยที่มันมีให้นะครับนะเพราะนั้นสุ่มให้ประมาณหนึ่งร้อยนะครับนะ นี่ประมาณนี้ครับ หรือและช่วงนี้คือมันมีกิจกรรมไอไอไอกิจกรรมที่ซื้อของลดราคาอยู่มันยังอยู่นะพยายาม ซื้อไปให้ครบก่อนนะครับนะ ไอสำหรับสายเติมก็คงจะเป็นชุมชุดอะไรเงี้ยซื้อไปด้วยครับนะไอพวกนี้ซื้อด้วยอันนี้ต้องซื้อด้วยนะครับนะอย่าลืมซื้อด้วยกันนะครับคือมัน อ่าซื้อสิบสุ่มเท่าไหร่สิบสุ่มในราคาแปดสิบก็คุ้มอยู่นะครับนะ จากปกติสี่ร้อยเพราะงั้นพยายามซื้อด้วยนะครับนะ อันนี้ถูกอันนั้นถูก แต่เอาจริงๆไปดูในร้านค้าอ่า <laughs> เอสุ่มเพชรรู้สึกว่ามัน นี่ราคาประมาณนี้นะครับนะ สุ่มเพชรสี่สิบ อ่าผมไม่รู้ว่าไอ้ไอ้นั้นอะ ลดราคาเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวมันอาจจะเป็น เออมันน่าจะถูกแล้วมั้งอาจจะลดราคากว่านะครับ <laughs> ถึงแม้หนึ่งใบมันอาจจะเป็นว่าสิบเซตเนี่ยอ่าในราคาแปดสิบ อาจจะซื้อได้กี่ครั้งนะผมคิดว่าอาจจะสามครั้งมั้งหรือว่าสิบครั้งก็ไม่รู้นะ แต่จำได้ว่ามันก็ได้เยอะอยู่นะ ลดราคาไอ้ตัวเนี้ยได้เยอะมาสุ่มอยู่ไม่งั้นผมคงไม่ได้กล่องมากล่องหนึ่งหรอกนะครับโอเคประมาณนี้ เรื่องรูน ก็รูนเขาจะมีรูนในส่วนของแนะนำตามตัวละครให้นะครับเพราะงั้นไม่จำเป็นต้องซีเรียสมันนะครับนะก็ซื้อตามที่มันบอกไว้ก็เป็นอะไรที่ง่ายสุดแล้วในการจัดรูนนะครับนะเขาก็มีแนะนำประมาณนี้คือง่ายๆที่เหลือเราก็มานั่งอัปเกรดรูนแค่นั้นเองอัปเกรดนะครับโดยใช้ เพชรเหลืองกับ ตังนะครับซึ่งเกมนี้ใช้ตังเยอะมากเพราะนั้นก็ระแวดระวังนิดดีครับหันไปดูทีเหลือเผลออัพกันมั่วๆเสร็จเรียบร้อยตังไม่มีนะครับนะเพราะนั้นพยายามเหลือตังไว้มั่ง โอเคทีนี้ อ่าน่าจะหมดแล้วในส่วนพวกแถวตัวละครนะครับนะ มีอย่างอื่นอีกไหมมีครับเนี่ยแฟชั่นอันนี้คือปัญหาของพวก นักแต่งตัวทั้งหลายครับแฟชั่นนะครับนะแน่นอน นะครับมันก็จะมีชุดที่เราแบบเป็นชุดเซตนะครับหรือว่าชุดแยกชิ้น ถ้าจะให้ง่ายนะครับนะคือ ชุดเนี่ยผมก็ไม่อยากแนะนำมากก็คือพยายามให้ตรงสายกับที่เล่นเอง อ่าให้ตรงสายแล้วกันนะครับเพราะว่าการที่เราซื้อชุดมาเนี่ยครับอาจจะใส่ได้ที่ เพศชายกับเพศหญิงมันแบบนี้นะชายกับหญิงโอเคแล้วก็ใส่ได้ทุกตัวละครนะครับในเมื่อมีเพศเดียวกันที่ตรงกับเพศนะครับแต่ย้ำนะครับแต่เวลาเราเลือก status ของมันเนี่ยมันจะกำหนดตาม ตำแหน่งที่เราเล่นถ้าผมเล่นตัวละครเนี่ยไอตัวรองแบบเนี่ยตัวรองแบบเสื้อเนี่ยเป็นตัวเอ่อ เอส จี ใช่ไหม shooting guard เนี่ย ตัวไอ status ที่มันแนะนำให้มาก็จะเป็น shooting guard ครับนะ แล้วพอเราไอชุดเนี่ย mark ไปที่ shooting guard แล้วครับพอ เอาไปใส่กับพวก point guard หรืออะไรมันจะได้ status ที่ขัดขัดกันนะนะเพราะฉะนั้นถ้าเล่นตัวไหนก็ เป็นประจำหรือเป็นหลักก็เอา status ของตำแหน่งนั้นแล้วกันนะครับจะได้ง่ายๆนะครับนะ หรือไม่ก็เราสามารถเลือก status ที่มันครอบคลุมก็ได้ก็คืออาจจะเลือกในทางอื่นนะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่คือถ้าคุณ อ่าถ้ายกตัวอย่างคือถ้าคุณเลือก อ่าเดี๋ยวก่อนนะ ยกตัวอย่างไงดี มีประดงประดับอะไรไหมที่มีคุณสมบัติอ่ะ สมมติเนี่ยคุณสมบัตินะครับเนี่ยมันจะโผล่มาแบบนี้เลยนะครับนะให้แบบนี้เลย ลุยเดี่ยวอะไรประมาณนี้ครับในกรณีที่เป็น เอส จี นะเดี๋ยวคุณดูนะคือต่อต้านลุยเดี่ยว layup นะครับคล่องตัวป้องกันแต่ถ้าผมเปลี่ยนตำแหน่งเขา อ่าผมเปลี่ยนเป็น center ใช่ไหม ต่อต้านรูเหลียว layup คล่องตัวป้องกันคล้ายๆกันนี่หว่านะครับอันนี้สำหรับ <laughs> อันนี้อาจจะเป็นแค่ไอชุดประดับหลังแต่เสื้อเนี่ยผมแนะนำว่ามันไม่ใช่เลย นะครับไอไอพวกประดับเนี่ยผมว่า status พื้นฐานน่าจะคล้ายๆกันอยู่แล้วเดี๋ยวผมดูก่อนนะมันมีความเปลี่ยนแปลงแค่ไหน อืมอันหลังไม่เปลี่ยนพวกประดับหลังไม่เปลี่ยนนะครับนะ <laughs> แต่เสื้อเนี่ยคุณเปลี่ยนแน่นอน ผมมั่นใจพวกเสื้อ ฉะนั้นก็ status ที่ อ่า เดี๋ยวก่อน มีแค่เสื้อกางเกงหัวรองเท้านะครับนะผมคิดว่ามีแค่นี้ที่มันจะ ต้องเปลี่ยนนะครับนะให้มันตรงกับสายนะครับไอ้พวกอื่นผมว่าก็ไม่น่าจะเป็นนะอืม <laughs> โอเค แป๊กนิดนึง ลืมไปว่าเอ๊ะเอติดลงติดหลังประดับอื่นมันไม่มีปัญหานี่หว่าเออก็ อ่าโอเคสรุปได้ว่าคือ status ก็คือถ้าจะเลือกนะครับแล้วเลือกอ่าเนี่ยอย่างเสื้อผมเป็นแย่งใช่ไหม มันเป็นแย่งนะครับนะอ่าตัวของผู้ชายเป็นกลางเพราะว่าใส่ให้ S อ่า small forward นะครับนะเพราะฉะนั้นก็จะเลือก status ที่เน้นทำคะแนนอะไรประมาณนั้นถ้าเป็น point guard จะจะเน้นแย่งอะไรประมาณนี้ แล้วก็อย่างชุดเซตอันนี้ก็จะเป็นยิงสามแต้มเลยของ เอส จี ประมาณนี้ครับคือส่วนใหญ่แล้วชุดอ่ะอ่ามันอยู่ที่เรานะครับว่าจะเลือกเป็น แนวการเล่นแบบไหนนะครับนะ ก็ช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับนะแต่ว่าข้อข้อข้อแยกคือชุดเซตอะครับจะเลือกได้ status เดียวเพียวๆนะครับนะชุดแยกชิ้นจะเลือก อ่าผสมได้คือผสม status ได้ประมาณนั้นนะครับนะก็แล้วแต่ความสะดวกที่จะเลือกใช้นะครับนะแล้ว ชุดสายผมเรียกว่าสายฟรีนะครับก็คือชุดรายวันเนี่ยชุดรายเดือนนะครับนะ ซึ่งไอ้พวกเนี้ยเราจะหาจากไหนนะครับแน่นอนครับหาได้ง่ายก็คือทำธุรกิจรายวันเนี่ยเราทำไปเรื่อยครับเราได้แต้มตัวนี้มาใช่ไหมอ่าแต้มเขียวมาเอามาแลกนะครับนะ สามสิบวันนะครับนะแล้วไอ้สามสิบวันพวกเนี้ยถ้าเกิดอ่าเราใช้ใช้ไปแล้วหมดนะทำยังไงนะครับนะ ถ้าไม่แลกใหม่ มันจะมีอ่า ในส่วนของ ตั๋วด้านบนเห็นไหมครับตั๋วพวกเนี้ยจะเป็นบัตรอ่าอัปเกรดแฟชั่นถาวรซึ่ง เราสามารถเอามาเขาเรียกไง อ่า ต่ออายุแฟชั่นได้ นะครับนะนี่ ต่ออายุมันไป เปลี่ยน เปลี่ยนจาก ผมเรียกว่าเปลี่ยนจากอะไรนะ เดี๋ยวผมกดใช้ให้ดูไหมมันจะกลายเป็นจากยี่สิบวันเป็นตลอดไปนะครับนะ หรือว่าจะใช้ตัวนี้แทนนะครับนะอะไรประมาณนี้นะ แต่ผมก็ไม่อยากกดแต่ผมเปลือง <laughs> ก็กลัวเปลืองอยู่นะจ๊ะ <laughs> อ้าวไม่เป็นไรกดไปนะ เพื่อเขาเรียกไงนะ เดี๋ยว อ่าเพื่อคนดูแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะกดไป อ่าผมอยากได้ เสื้อตัวนี้นะครับนะ ต่ออายุแฟชั่น ผมมีอยู่แปดสิบห้าใช่ไหม ถ้าผมกดไปเหลือสิบเก้าวันเนี่ยอ่ะกดดูซิ เปลี่ยน อ่าเห็นไหมทีนี้ ตัวมันตัวมันก็จะเปลี่ยนเป็นเวอร์ชั่นตลอดไปแล้วก็คือเนี่ยไอตัวเนี้ยคือ ทำให้เราอัปเกรดเป็นเวอร์ชันตลอดไปแต่ผมแนะนำว่าแนะนำนะครับพยายามหาชุดที่มันใช้คอร์สไอตัวเนี้ยน้อยๆแล้วกันนะโอเคแล้วก็เราก็มาเลือกคุณสมบัติครับเนี่ยยกอย่างยกตัวอย่างตัวเสื้อตัวเนี้ย อ่าสมบัติคุณสมบัติก็จะประมาณนี้ครับ rebound บล็อกกลางสามแต้มสี่แต้มไอ้สามแต้มแย่งนะครับนะอะไรประมาณนี้ <laughs> แล้วพอเปลี่ยนตำแหน่งมันจะเปลี่ยนปะวะ <laughs> อ่ะลองดู โอเคไม่เปลี่ยน แต่ว่ามันจะมีแนะนำให้ไหมมันจะมีแนะนำเชยไอ้ยกนิ้วอ่ะคือแสดงว่าตรงกับสายที่เราเล่น นะครับนะอย่างนี้ถ้าเป็น point guard ผม มันก็จะยกนิ้วแย่งกับชุดกลางนะครับนะ อ่า shooting guard นะครับนะก็จะประมาณนี้ครับมันก็จะยกนิ้วบอกว่าเอ้ยแนะนำนะ status แนะนำประมาณนี้นะอย่านอกลู่นอกทางนะอะไรประมาณนั้นก็คือเหมือนเกมเขาก็ตีเราให้ตรงๆกับ status อันนี้ครับนะโอเคเดี๋ยวกลับ เลือกเป็นแย่งเหมือนเดิม นะครับโอเคบันทึกอ่า ก็ประมาณนี้สายฟรีสามารถหาไอ้ตัวนี้ได้อยู่แล้วมั้งนะ แต่ผมแค่ไม่รู้ว่ามันโผล่มาจากไหนบ้างเดี๋ยววันดีคือดีมันก็แจกนะครับนะ ก็ ประมาณนี้นะครับนะ น่าจะหมดแล้วมั้งคงไม่มีอะไรที่ผมต้องอธิบายแล้วมั้ง หรือถ้าใครอยากฝึกฝีมือนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับ status แหละ ก็เกี่ยวกับการฝึกบงฝึกบล็อกอะไรเงี้ยแนะนำให้ฝึกมาในนี้นะครับเพราะว่ามันจะมีตัวละครครบครบนะครับนะแต่ว่าถ้าการฝึกแบบเฉพาะตัวละครเนี่ยไอ้ฝึกตรงนี้ก็จะมีแค่ตัวละครที่เรามีเท่านั้นนะครับนะ อะไรประมาณนี้นะครับที่เหลือแต่ฝึกพวกนี้จะได้ของด้วยนะพยายามเก็บให้ครบด้วยนะครับนะจะได้เพชรมาด้วยเนี่ยเห็นไหมเพชรหาง่ายเดี๋ยวคุณก็เอาไปสุ่มไอ้วงร้อยนะครับมาโอเค คลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้แหละมั้งครับคลิปนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพูดเรื่องเกี่ยวกับอัพตัวละครกับเสื้อผ้านิดหน่อยนะครับเกี่ยวกับ status นิดนึงนะครับนะก็พยายามเลือก อัปเกรดตัวละครนะครับ เล่น ในส่วนของเฉพาะตำแหน่งให้ได้เยอะๆนะครับนะจะได้ช่วยได้นะครับนะแล้วก็ เลือกพรสวรรค์ที่ให้เข้ากับสไตล์การเล่นของคุณอะไรประมาณนี้ นะครับนะจากนั้นก็ ใช้รูนนะครับนะ แล้วก็เลือกแฟชั่นนะครับก็ง่ายๆครับอัปเกรดตัวละคร เลือกไอ้ตรงนี้นะครับอัปเกรดพรสวรรค์อัปเกรด อันนี้ตำแหน่งนะครับมาใช้รูนแล้วก็แฟชั่นให้เหมาะกับตัวละครคุณนะครับประมาณนี้เองนะครับมาโอเคถึงเวลาสมควรนะครับนะครับผมเชษจีครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าที่ชอบกด like subscribe หน่อยครับอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยครับล้างไม้ล้างมือสะอาดปิดปากปิดจมูกครับเวลาไปไหนครับช่วงนี้ร้อนๆครับพยายามดื่มน้ำเยอะๆนะจะได้เป็น heat stroke ครับไปไหนก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยครับกับผมเชษจีครับกราบสวัสดีครับ
You're so